สำหรับใครที่เตรียมตัวรับเงินเยียวยาจำนวน 10,000 บาท วันนี้มาดูวิธีผูกบัญชีพร้อมเพย์ผูกได้ทุกธนาคารเพื่อรับเงินเยียวยา 10,000 บาท มาติดตามวิธีการกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการทราบขั้นตอนการผูกบัญชีพร้อมเพย์เพื่อรับเงินเยียวยาทั้งกลุ่มมาตรา 33 มาตรา 39 มาตรา 40 นายจ้าง กลุ่มฟรีแลนซ์ โดยวันนี้มาดูวิธีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ทุกธนาคาร เพื่อรับเงินเยียวยาสูงสุดถึง 10,000 บาท ทำได้ง่ายๆ ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้โดยวิธีการผูกบัญชีทุกธนาคารกับพร้อมเพย์เพื่อรับเงินเยียวยาสำหรับการลงทะเบียนพร้อมเพย์สามารถดำเนินการได้ที่ธนาคารทุกสาขา โดยมีขั้นตอนที่แตกต่างกันไปตามแต่ละธนาคาร และนอกจากนี้ธนาคารส่วนใหญ่จะมีช่องทางอื่นเพิ่มเติม นอกเหนือจากสาขาธนาคารด้วย เช่นการลงทะเบียนผ่าน mobile banking, internet banking ตู้ ATM หรือ call center โดยมีรายละเอียดแยกแต่ละธนาคารดังต่อไปนี้สำหรับธนาคารกรุงไทยสามารถสมัครได้ 3 ช่องทางคือตู้ ATM ธนาคารกรุงไทย Next และธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ โดยสามารถสมัครพร้อมเพย์ได้ผ่านตู้ ATM สีฟ้าและตู้ ATM สีเทาดำเนินการตามขั้นตอนที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยค่ะสำหรับตู้ ATM สีฟ้าให้เลือกบริการพร้อมเพย์แล้วก็สมัครบริการพร้อมเพย์จากนั้นผูกเลขประจำตัวประชาชนสำหรับตู้ ATM สีเทาให้เลือกบริการอื่นๆจากนั้นเลือกพร้อมเพย์แล้วก็เลือกสมัครบริการพร้อมเพย์ผูกด้วยเลขบัตรประชาชนจากนั้นกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือและยืนยันข้อมูลและนอกจากนี้ยังมีวิธีการสมัครพร้อมเพย์ผ่านแอปกรุงไทย Next สำหรับบัญชีธนาคารกรุงเทพนั้นจะต้องเตรียมบัญชีธนาคารบัตรประชาชนและเบอร์โทรศัพท์มือถือโดยช่องทางการสมัครบัญชีพร้อมเพย์สามารถสมัครได้ที่ ATM บัวหลวง M Banking บัวหลวง iBanking เว็บไซต์ สาขาหรือติดต่อได้ที่ call center โดยขั้นตอนการลงทะเบียนจะเป็นตามหน้าจอที่ขึ้นอยู่ขณะนี้เลยค่ะสำหรับการลงทะเบียนผูกบัญชีผ่านเว็บไซต์ธนาคารให้กรอกข้อมูลส่วนตัวจากนั้นเข้าหน้าจอเพื่อลงทะเบียนโดยตรวจสอบเลขที่บัญชีให้ถูกต้องและระบุเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนและเบอร์โทรศัพท์มือถือจากนั้นกดยอมรับและกดถัดไป สุดท้ายให้ตรวจสอบความถูกต้อง พร้อมระบุหมายเลขรหัส OTP ที่ได้รับ จากนั้นกดยืนยันได้เลยค่ะสำหรับการผูกบัญชีพร้อมเพย์ธนาคารออมสินนั้น สามารถลงทะเบียนได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ Internet Banking แอปพลิเคชัน MyMo และตู้ ATM โดยเอกสารที่ต้องใช้ในการลงทะเบียนคือเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน เลขที่บัญชีธนาคารออมสิน และเบอร์โทรศัพท์มือถือ โดยขั้นตอนการลงทะเบียนจะเป็นตามขั้นตอนที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยค่ะสำหรับแอปพลิเคชัน MyMo ให้เข้าสู่แอปและกดที่ปุ่ม 3 ขีดด้านซ้ายบนหน้าจอ เลือกเมนู JSB พร้อมเพย์จากนั้นคลิกที่ลงทะเบียนและยอมรับ ตามด้วยระบุเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนและเบอร์โทรศัพท์ให้ถูกต้อง จากนั้นกดยืนยันเป็นอันเรียบร้อยค่ะ ถัดมาการผูกพร้อมเพย์กับธกส.โดยให้ท่านเตรียมเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน สมุดบัญชีเงินฝากและเบอร์โทรศัพท์มือถือ โดยสามารถลงทะเบียนผ่านแอป A-Mobile ได้ด้วยเลขที่บัตรประชาชน โดยเข้าไปที่แอปพลิเคชัน และตั้งค่าบัญชีพร้อมเพย์จากนั้นกดลงทะเบียนและผูกบัญชีพร้อมเพย์ที่ต้องการ จากนั้นกดยอมรับพร้อมระบุรหัสผ่านหรือ Mobile PIN 6 หลัก เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ หรือว่าสามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน A-Mobile ด้วยหมายเลขโทรศัพท์มือถือก็ได้นะคะ ถัดมาเป็นธนาคารกสิกรไทย ให้ท่านเตรียมเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน เบอร์โทรศัพท์มือถือและบัญชีเงินฝาก จากนั้นสามารถสมัครบัญชีพร้อมเพย์ได้ที่แอปพลิเคชัน K Plus ตู้ ATM K Cyber และธนาคารกสิกรทุกสาขาทั่วประเทศ ในการลงทะเบียนผ่านแอป K Plus ให้เลือกบัญชีอื่นๆ จากนั้นเลือกพร้อมเพย์และลงทะเบียน เลือกหมายเลขบัตรประชาชน กรอกเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน เพียงเท่านี้ก็เป็นอันยืนยันและเสร็จเรียบร้อยค่ะ หรือสามารถลงทะเบียนผ่านตู้ ATM โดยกดเลือกพร้อมเพย์และลงทะเบียนพร้อมเพย์จากนั้นสมัครบริการด้วยเลขที่บัตรประชาชน เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการผูกบัญชีพร้อมเพย์ผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ ให้ท่านเตรียมเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน เบอร์โทรศัพท์มือถือและเลขที่บัญชีธนาคาร โดยสามารถสมัครพร้อมเพย์ได้ทางเว็บไซต์ prompay.scb หรือ SCB Easy Application หรือ SCB EasyNet หรือตู้ ATM ของธนาคารไทยพาณิชย์ หรือที่สาขาธนาคารไทยพาณิชย์ ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะสำหรับวิธีการสมัครบริการพร้อมเพย์ผ่าน SCB EasyNet จะเป็นไปตามหน้าจอที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะคะ ให้เลือกสมัครพร้อมเพย์กดยอมรับเงื่อนไขจากนั้นระบุเลขที่บัตรประชาชนหรือเบอร์โทรศัพท์ จากนั้นให้เลือกผูกบัญชี จากนั้นให้ยืนยันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ถัดมาเป็นการผูกบัญชีพร้อมเพย์ผ่านธนาคารกรุงศรี โดยอย่าลืมเตรียมเอกสารก็คือเลขที่บัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์มือถือและเลขที่บัญชีเงินฝาก โดยสามารถลงทะเบียนผ่านได้ทั้ง 5 ช่องทาง คือกรุงศรี ATM กรุงศรีออนไลน์ แอปพลิเคชัน KMA กรุงศรีบิสออนไลน์ และธนาคารกรุงศรีอยุธยาทุกสาขา โดยสามารถสมัครบริการพร้อมเพย์ผ่านแอปพลิเคชันได้ง่ายๆ ให้เลือกเมนูกรุงศรีพร้อมเพย์จากนั้นกดที่ลงทะเบียน จากนั้นให้กดดำเนินการและเลือกยืนยันได้เลยค่ะ หรือจะสมัครบริการพร้อมเพย์ผ่านตู้ ATM ก็ได้ โดยเลือกเมนูสมัครพร้อมเพย์และบริการอื่นๆ จากนั้นเลือกบริการกรุงศรีพร้อมเพย์แล้วลงทะเบียนด้วยเลขที่บัตรประชาชน หรือเบอร์โทรศัพท์มือถือ จากนั้นตรวจสอบความถูกต้องแล้วกดยืนยันก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเป็นการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับธนาคาร TMB ธนาชาติ อย่าลืมเตรียมเอกสารคือบัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์มือถือและบัญชีเงินฝาก สามารถสมัครง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน เพราะเป็นวิธีที่รวดเร็วที่สุดค่ะ หลังจากเข้ามาที่แอปพลิเคชันให้กดปุ่มเมนูซ้ายมือด้านบนและเลือกบริการพร้อมเพย์จากนั้นกดปุ่มถัดไปเพื่อลงทะเบียนได้เลยค่ะและให้ยืนยัน OTP ที่ได้รับทางโทรศัพท์มือถือ จากนั้นกดยืนยันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย และมาดูวิธีการผูกพร้อมเพย์กับธนาคาร UOB ให้ทำตามขั้นตอนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ โดยอย่าลืมเตรียมเอกสารคือสมุดบัญชีเงินฝากบัตรประจำตัวประชาชนและเบอร์โทรศัพท์มือถือ สามารถสมัครได้ที่ธนาคาร UOB ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ UOB Personal Internet Banking หรือแอปพลิเคชัน UOB Mighty ค่ะ และสำหรับการผูกบัญชีพร้อมเพย์ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ให้เตรียมเลขที่บัญชีบัตรประจำตัวประชาชนและโทรศัพท์มือถือ โดยสามารถลงทะเบียนได้ตามขั้นตอนที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ